Oppo ดึงวิศวกรจาก MediaTek Qualcomm และ Huawei เพื่อผลิต Shipset ประมวลผลของตัวเอง Oppo ดึงวิศวกรจาก MediaTek Qualcomm และ Huawei เพื่อผลิต Shipset ประมวลผลของตัวเอง มีข้อมูลมาระยะหนึ่งแล้วนะครับว่าทาง Oppo กำลังพัฒนาชิปประมวลผลของตัวเองอยู่ครับ แต่ยังไม่มีรายละเอียดอะไรมากนักนะครับ ล่าสุดครับ Nikkei Asian Review รายงานว่า Oppo กำลังหาวิศวกรเพื่อมาพัฒนา Shipset หรือ เอส โอ ซี ของตัวเอง ซึ่งวิศวกรส่วนใหญ่นั้นมาจากบริษัทที่มีชื่อเสียงอยู่แล้วครับ ล่าสุด Oppo ก็ได้ตัวผู้บริหารระดับสูง สอง คนจาก MediaTek และ Unisoc และ Xiaomi โดยได้ตัวเจฟเฟอรี ลู ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการ รวมถึงผู้บริหารระดับสูงที่อยู่เบื้องหลังการพัฒนาชิป ห้าจี ของ MediaTek อีกด้วยครับ โดยทั้งคู่ครับได้ตกลงยอมรับข้อเสนอ และย้ายค่ายไปหา Oppo แทนครับ และยังมีรายงานอีกว่าทาง Oppo ยังได้ตัววิศวกรจากบริษัทดังๆอย่าง HiSilicon หรือผู้บริหารชิปประมวลผล Kirin ของทาง Huawei และของทาง Qualcomm อีกด้วยครับ โดยก่อนหน้านี้ตัวแทนของ Oppo เคยได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อว่าบริษัทได้ลงทุนการวิจัยและพัฒนาในส่วนของชิปประมวลผลสูงมากครับ เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งให้กับบริษัท ลดการพึ่งพาผู้ผลิตชิปประมวลผลรายอื่นอย่าง MediaTek และ Qualcomm รวมถึงไม่อยากอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับ Huawei นั่นเองครับ